วันนี้นะคะเราอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องของการอย่าให้โอกาสแก่มาร มารวนเวียนอยู่รอบๆตัวเราดุจสิงห์คำราม มีบางคนที่มันกัดกินได้ มีบางคนที่มันกัดกินไม่ได้ คนที่กัดกินได้คือคนที่ให้โอกาสแก่มัน และเรามาดูนะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสแก่มารในการเข้ามากัดกินชีวิตของเราหรือเปล่า ประการที่หนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องของความเย่อหยิ่ง ประการที่หนึ่งคือเรื่องของความเย่อหยิ่งและ ลูซิเฟอร์นะคะ เป็นต้นจะว่าเป็นต้นแบบก็ไม่ดี เป็นเป็นแบบที่ไม่ดีสำหรับชีวิตของเรา เพราะว่าความเย่อหยิ่งอ่ะสามารถทำลายทั้งหมดที่เขามีได้ ความเย่อหยิ่งสามารถทำลายทั้งหมดที่เรามีได้ และความเย่อหยิ่งอ่ะมันเป็น ดี เอ็น เอ ของผีมารซาตาน มันไม่ควรปรากฏในชีวิตของเรา ตรงกันข้ามชีวิตของเราควรที่จะปรากฏ ดี เอ็น เอ ของพระเจ้าคือความสุภาพความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ในประการที่สองค่ะประการที่สองก็คือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับมารก็คือเรื่องของความท้อแท้ใจ ความท้อแท้ใจเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มารซาตานหว่านบ่อยๆในชีวิตของเรา และถ้าเรารับเอาไว้แล้วก็เพาะบ่มให้มันเกิดดอกออกผลน่ะมันก็จะทำลายชีวิตของเราเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อท่านมีความรู้สึกท้อแท้ใจให้อธิษฐานกับพระเจ้าขอกำลังเสริมที่มาจากพระเจ้า ความท้อแท้ใจไม่ได้มาจากพระเจ้านะคะ เราสามารถปลดมันไปได้ด้วยกำลังที่มาจากพระองค์แล้วก็ในประการที่สามสิ่งที่เปิดโอกาสให้กับผีมารซาตานก็คือเรื่องของความกลัว ความกลัวนี่มันเกาะกินในชีวิตของใคร เราจะมองเห็นตัวเองเล็กกว่าความเป็นจริง เราจะมองเห็นปัญหาใหญ่กว่าความเป็นจริง สำคัญคือเราจะมองไม่เห็นพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยเอาความกลัวออกไปใส่ความกล้าของพระเจ้า ใส่ความเชื่อของพระเจ้ามาต่อสู้กับความกลัวนะคะ แล้วก็ในประการที่สี่ค่ะประการที่สี่เป็นเรื่องของความไม่พอใจ เป็นเรื่องของความอิจฉา เห็นพระเจ้าอวยพรคนอื่นมากกว่า เห็นพระเจ้ารักคนนั้น เห็นพระเจ้ารักคนนู้น เห็นพระเจ้ารักคนนี้ ทนไม่ได้ ทั้งที่จริงๆแล้ว พระเจ้าก็รักเราไม่ต่างกับการรักคนอื่นนะคะ อย่าสะสมความไม่พอใจในชีวิต แล้วก็ถ้าเห็นใครได้ดี เห็นพระเจ้าอวยพรใคร เราต้องรีบชื่นชมยินดีกับพระพรที่คนคนนั้นได้รับนะคะ ตัวเราก็จะได้รับพระพรเช่นเดียวกัน แล้วก็ประการที่ห้าที่เราจะต้องไม่ทำนั่นก็คือเป็นเรื่องของความขมขื่น ความขมขื่นเนี่ยมันเก็บสะสมไว้ในใครเนี่ยในที่สุดทำลายตัวของเขาเอง ทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนมนุษย์ ทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างตัวของเขากับพระเจ้า อย่าขมขื่นกับใคร แต่เอาความขมขื่นออกไปจากชีวิตเพื่อที่ตัวเราเองจะไม่ได้ถูกทำลายหรือว่าถูกตัดออกจากราชอาณาจักรของพระเจ้า และประการสุดท้ายเป็นเรื่องของความรู้สึกผิด เราทำผิดได้นะคะ แต่เราก็สารภาพได้และเมื่อเราสารภาพแล้วเราต้องรู้ว่าพระเจ้ายกความผิดทั้งหมดให้กับเราแล้ว ตั้งใจเริ่มต้นใหม่ อย่าทำลายชีวิตของตัวเอง แต่ใช้ชีวิตของตัวเองให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ถ้าเราทำได้อย่างน้อยหกประการนี้เราก็เป็นการปิดประตูไม่ให้มารซาตานเข้ามาทำลายชีวิตของเราได้แล้วนะคะ